หัวใจบ่เคยหยุดเศร้า
โอ้โห
ความรักของเธอด้วยความ
ไหม้หมด อ่าโอเค
ได้เจอละบ่คนที่เธอรอและคิดว่าใช่ หากเจอแล้วก็บ่ว่า
เค้ก กล้วยน้ำว้าค่ะ <laughs> ขนมปังสองชิ้น กล้วยน้ำว้าสองลูก เกลือ ผงซินนามอน ไม่ใส่น้ำตาลค่ะ ไม่มีน้ำตาลค่ะ ปึ๊บ มันร้อนจังเลยเนี่ย อดทน ไม่ยอมเข้าห้อง
สงสารจักหน่อยเด้อ บอกไป
อ้าว แล้วเราเปิดอะไรไว้เนี่ย
ตัวดี ที่สุด
ใส่แต่เนยค่ะ ไม่มีนม
คนยังเขา
ใส่น้ำ
เคยถามใจตัวเองเบาๆมันก็
โอ้
บอกว่าอย่าท้อ
โห ร้อนจังเลย
แค่คำสั้นๆ
โอเคค่ะ <laughs> จะลอง <laughs> เป็นไงบ้าง ใช้ขนมปังโฮลวีตค่ะ เพราะว่ากินไม่หมดเหลือ ขนมปังเหลือก็เอาไปตากแดดก่อน ฝรั่งเขา ขนมปังเหลือเขาจะเอาไป ตาก ตากที่ฮีเตอร์ค่ะ ตากที่ฮีเตอร์แล้วก็เอามา เอามาขยเอามาบี้บี้บี้ให้เป็นผง แล้วก็เอามาทอดหมูทอด ทอดหมูทอด ทอดปลาค่ะ ไม่ได้ซื้อเกล็ดขนมปังนะคะ ใช้ขนมปังเก่าทำ <laughs> นี่ค่ะ <laughs> อืม อืม โอเค <laughs> พอหายหิว ลูกไม่ค่อยให้ซื้ออะไรกิน กลัวน้ำตาลแม่เยอะ <laughs> ทุเรียนก็ไม่ให้ซื้อ <laughs> บอกว่ากินไปสอง สองรอบแล้ว <laughs> อืม โอเค พอใช้ได้ เดี๋ยววันหลังเอากล้วยหอมทำ โอเคค่ะ พอหายหิวค่ะ